สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruPum อีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่สามแล้วเนาะในชั่วโมงนี้ที่ครูได้บอกไว้ตั้งแต่คาบที่แล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไตรยางศ์แบบลงลึกในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องไตรยางศ์เนาะเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเป็นคลิปไปนะคะ ครั้งนี้ก็จะลงลึกไปในเนื้อหามากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า อันนี้จะเป็นภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักเพื่อเพิ่มความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นอักษรสูง อักษรสูงจะมีด้วยกัน สิบเอ็ด ตัว อักษรต่ำเดี่ยวจะมีด้วยกัน สิบ ตัวค่ะ อักษรต่ำคู่จะมี สิบสี่ ตัว อักษรกลางจะมีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ทีนี้เรามาดูเลยลงลึกอันนี้เป็นรายละเอียดเลย เมื่อกี้เป็นแค่แบบบอกว่าเออมีกี่ตัวนะ อักษรต่ำเดี่ยวต่ำคู่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการผันอักษรต่ำเดี่ยว การผันอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ย อักษรต่ำเดี่ยวจะมีด้วยกันดังนี้ จะมีงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ วิธีการจำจะจำแบบนี้นะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก และการผันวรรณยุกต์จะผันได้สามเสียง ซึ่งก็คือมีเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ในเสียงเอกและเสียงจัตวาเราจะผันไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นอักษรต่ำเดี่ยวเนาะ จะผันได้แค่สามเสียงเท่านั้น ซึ่งก็คือจะมีคำว่านา หน้า นา มีคำว่าแม่ แม่ แม้ ส่วนในการผันอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่จะมีอักษรดังนี้ค่ะ มีคอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ วิธีการจำก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ การผันวรรณยุกต์จะผันได้สามเสียงเช่นกัน แต่จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะผันได้เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ก็จะมี คำว่า คู คู่ คู พอ พ่อ พอ อ่า อันนี้จะผันได้ดังนี้เลย ต่อไปการผันอักษรสูงค่ะ อักษรสูงจะมีอักษรดังนี้ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ สอฤาษี สอศาลา และหอหีบค่ะ วิธีการจำก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน การผันวรรณยุกต์ก็จะผันได้ทั้งหมดสามเสียงค่ะ จะมี ที่ผันได้จะมีเสียงเอก เสียงโท และก็เสียง จัตวาค่ะ ก็จะเป็นคำว่า ไข่ ไข้ ไข เสือ เสื้อ เสือ อ่า ตามนี้เลย ต่อไป อันนี้นักเรียนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะ คุณครูว่าการผันอักษรกลาง อักษรกลางจะมีอักษรดังนี้ค่ะ จะมีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา และตอประตักเป็นตัวสุดท้าย วิธีการจำก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้การผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางเนี่ย เราจะผันได้ทั้งหมด ห้าเสียงเลย ในห้าเสียงนี้ก็จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา ตัวอย่างก็อย่างเช่น ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อ่า ทีละตัวเราเห็นไหมคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เราจะผันได้ทั้งหมดเลย ต่อไป ตอเต่า สระเอา เตา เต่า เต้า เตา เต๋า ในส่วนของตัวสุดท้ายตรงคำว่าเต๋า ขออภัยในสไลด์นิดนึงนะคะ พอดีสไลด์ผิด จริงๆมันต้องเป็นจัตวาเนาะ จัตวาหรือว่าเลขบวกของนักเรียนอ่ะ อ่า จัตวาหรือว่าตัวบวกอันนั้นเลย เติมเข้าไปแทนไม้เอกตรงคำสุดท้ายนะคะ ขออภัยด้วยที่สไลด์ผิดนิดนึงนะคะ อันนี้คือนักเรียนเติม เข้าไปได้เลย อ่า ทีนี้เป็นยังไงบ้าง พอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ ในส่วนของการผันอักษร ไตรยางศ์ทั้งหมดนะคะ ก็คือ จริงๆอันเนี้ยมันเป็นพื้นฐานที่นักเรียนควรจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว การที่เราจะเริ่มรู้ก็คือรู้พยัญชนะ รู้สระ รู้วรรณยุกต์อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าการที่เราจะผันได้อะเราก็ต้องรู้ว่า อักษรพวกนี้มันจะผันได้ทุกเสียงตามวรรณยุกต์พวกนี้หรือเปล่า เนี่ยการที่เราเรียนเรื่องไตรยางศ์ไปอะมันจะทำให้เราได้รู้ว่าเสียงอักษรสามหมู่พวกนี้ค่ะ มันจะผันได้กี่เสียง ผันได้ในเสียงไหนบ้างนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากๆเลย อันนี้ จบในเรื่องของการเรียน ต่อไปจะเป็นสิ่งที่นักเรียนถามถึงถามหามากๆเลย อันนี้ครูก็เลยจัดมาให้เลยวันนี้เพราะรู้ว่านักเรียนต้องการมากๆ นั่นก็คือ งานนั่นเอง ใช่ไหม เพราะว่านักเรียนถามกันทุกคาบเลย ครูคะ ครูคะ มีงานหรือเปล่า วันนี้มีงานให้ทำไหมคะ วันนี้ต้องเขียนลงไปในสมุดไหมคะ นี่เลยจัดให้เลยวันนี้ งานก็คือให้นักเรียนนะคะ จดเมื่อกี้ค่ะ จดที่ครูสอนเมื่อกี้ลงไปในสมุด จดจากสไลด์ที่ครูให้ดูเมื่อกี้ ตั้งแต่หน้าที่สอง จนถึงหน้าที่สิบ หน้าที่สองก็คือหน้าที่มีคำว่าไตรยางศ์แล้วก็มีรูปนางเงือก น้อยที่สวยๆน่ารักน่ารักคนนั้นนะคะ นั่นแหละหน้าสองนั้นจนถึงหน้าสิบคือหน้าเมื่อกี้ก็คือการผันวรรณยุกต์ การผันวรรณยุกต์ที่เป็นของอักษร กลาง นั่นเองนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่หน้านั้นเลยนะ ตั้งแต่หน้าที่เป็นคำว่าไตรยางศ์ที่มีนางเงือกจนถึงหน้าเมื่อกี้เลยค่ะ ก่อนสุดท้ายก่อนที่จะมาเป็นหน้านี้ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุด โดยที่ถ้ามันมีตัวเลขอะไรอยู่ในสไลด์ไหนให้นักเรียนเขียนเป็นเลขไทย เลขไทยก็เหมือนกับที่นักเรียนเห็นตรงในสไลด์ครูตรงนี้อ่าเลขไทยห้ามเขียนเลขอาราบิกโดยเด็ดขาดนะคะ ให้เขียนเป็นเลขไทยเนาะ แล้วก็ หมายเหตุที่เน้นย้ำก็คือนักเรียนไม่ต้องส่งงานกลับมาให้คุณครูดูนะคะ ไม่ต้องส่งรูปมาในอัลบั้มไลน์หรือในโน้ตไลน์ว่าครูครับครูคะ ผมส่งแล้วหนูส่งแล้วหนูส่งไว้ในนี้นะคะ คุณครูดูนะคะ ไม่ต้องนะคะ ให้นักเรียนจดเอาไว้ในสมุดเท่านั้น แล้วเดี๋ยวคุณครูค่อยตรวจตอนที่เรามาเรียนออนไซต์กันที่โรงเรียนเนาะ เดี๋ยวครูค่อยตรวจย้อนหลังให้ อันนี้ยังไม่จำเป็นต้อง ส่งมาให้ครูนะคะ นอกจากเป็นแบบฝึกหัดเดี๋ยวเราค่อยส่งเนาะ อันนี้เป็นงานที่เรา จดเอาไว้เพื่อเป็นความรู้ เพื่อที่จะได้ไปต่อยอดในคาบต่อๆไปนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องส่งมาให้ครูนะ ไม่ต้องถามแล้วนะว่าส่งไหมครูอธิบายไว้ในคลิปแล้วนักเรียนดูให้จบนะคะ ตอนนี้งานที่นักเรียนได้รับคือเขียนลงไปเลยในสไลด์ตั้งแต่หน้าสองถึงหน้าสิบและเขียนเป็นเลขไทยห้ามเขียนเลขอาราบิกนะคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะได้รับความรู้ที่คุณครูสอนไปเนาะในเรื่องของไตรยางศ์อักษรสามหมู่เนี่ยแล้วก็คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากๆในอนาคตที่จะให้นักเรียนเริ่มเรียน อันนี้คือเป็นการปูพื้นฐานแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเรียนกันในคาบต่อๆไปในเรื่องต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สิ่งที่ ครูจะบอกจะแจ้งแล้วก็จะสอนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจ ดูตั้งใจฟังเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ